เคยได้ยินคำพูดที่ว่าถ้าเกิดว่าคนรวยหรือว่ามหาเศรษฐีระดับโลก โดนยึดเงินที่มีอยู่ในตัวจนหมด แล้วเอาเขาไปปล่อยไว้กลางถนน เวลาผ่านไปเต็มที่เลยนะคะ ไม่เกิน 1 ปีหรือ 2 ปี เขาก็จะกลับมาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้อีกครั้งค่ะ ในขณะที่บางคนอาจจะเคยได้ยินคนบางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ได้เงินมาจำนวนมหาศาล แต่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เวลาเต็มที่เลย 1 หรือ 2 ปี เงินจำนวนนั้นก็จะหมด และคนคนนั้นก็จะกลายไปเป็นคนจนเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งคำกล่าวนี้นะคะ มันก็ยืนยันไปได้เลยค่ะว่า จริงๆแล้วคนเราสามารถรวยได้ ไม่ใช่เพราะว่ามีเงินเป็นจำนวนมาก แต่ว่าคนเรารวยเพราะรู้จักวิธีการหาเงิน และที่สำคัญรู้วิธีในการบริหารจัดการเงินที่หามาได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่านั่นแหละ คนรวยทำไมเขาถึงได้รวยขึ้น ในขณะที่คนธรรมดาที่จะหาทางร่ำรวยก็เป็นไปได้ยาก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วคนเหล่านี้เขาทำยังไงถึงสามารถที่จะเป็นคนรวยแล้วก็ยังรวยอีก รวยแล้วก็ยังสามารถรวยได้อีก มันมีวิธีการไหนไหม เราลองมาไขข้อสงสัยกันตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูเก๋จะบอกเอาไว้ให้เป็นข้อๆนะคะ ข้อที่ 1 การประหยัดเงินอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เรารวยได้ ความจริงบางคนคิดว่าถ้าเรามีเงินและเราประหยัดไม่ใช้เงินนั้น เราก็จะสามารถเก็บออมเงินจนร่ำรวย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ การเราที่เราประหยัดเพียงอย่างเดียวไม่ใช่หนทางที่ดีเลยที่คนรวยเขาทำ การหารายได้เพิ่มต่างหากล่ะ จะเป็นหนทางที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง เพราะว่าการประหยัดเงินมันมีขีดจำกัด แต่การหารายได้เพิ่มมันไม่มีขีดจำกัด เช่นการที่เราประหยัดเงิน เรามีเงินเดือนสมมุติว่ามีสัก 10,000 บาท เราประหยัดหรือเราจะออมเต็มที่โดยไม่กินไม่ใช้เลย เราก็ออมได้แค่ 10,000 บาทนั่นแหละค่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะออมเงินทั้งหมด เพราะทุกคนมีค่าใช้จ่าย ทุกคนก็ต้องใช้เงินจับจ่ายในเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นคุณก็จะออมได้เพียงจำนวนหนึ่ง ถึงได้บอกว่าการออมมันมีขีดจำกัด แต่ในขณะที่การหารายได้เพิ่มของคุณมันไม่มีขีดจำกัดค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย หรือว่าการมีเงินแล้วหาเงินมาแล้วใช้เงินไปจำนวนมาก โดยที่ไม่ประหยัดแล้วจะทำให้คุณน่ะจนลง แต่ว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเรื่องของการบริหารจัดการเงินการวางแผนทางการเงินที่ดีด้วย ข้อที่ 2 คนรวยเขาจะชอบให้เงินต่อเงินหรือว่านำเงินไปลงทุน หมายความว่าคนที่เขารวยอยู่แล้วเขายิ่งรวยมากขึ้น เพราะว่าพวกเขาจะนำเงินไปลงทุน แต่ว่าก็จะต้องศึกษาเรื่องที่จะลงทุนให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราเคยได้ยินคำพูดที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเราก็ต้องดูว่ามันให้ผลตอบแทนที่เติบโตมากขึ้นไหม สิ่งที่คนรวยมักจะทำก็คือการใช้เงินให้เงินทำงาน หรือที่เราเคยได้ยินมันคือ passive income อาจจะเป็นโดยการซื้อหุ้น ซื้อตลาดหุ้น การวางแผนการใช้เงิน การเอาไปทำประกัน การเอาไปซื้ออสังหา หรือว่าให้เงินทำงานแทนตนเอง ในระยะสั้นหรือบิตคอยน์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ การลงทุนมีหลายแบบ ซึ่งบางคนก็อาจจะลงทุนอยู่แต่อย่าลืมศึกษาความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็เป็นการที่ให้เงินต่อเงินหรือทำให้เงินทำงานค่ะ ในข้อที่ 3 อาชีพที่จะทำให้อยู่รอด แต่ว่าธุรกิจจะทำให้มั่งคั่ง ถ้าคุณมีงานคุณมีอาชีพ คุณจะสามารถมีเงินเดือนอยู่ได้ไปเดือนเดือน เดือนต่อเดือน โดยที่คุณจะอยู่รอดแน่นอนค่ะ แต่ว่าคุณจะไม่มั่งคั่ง คำว่ามั่งคั่งหมายความว่าคุณจะมีอิสระ คุณจะมีเงินเข้า แต่ว่าคุณก็ยังสามารถ หาความสุขในแบบที่คุณ อยากจะมีได้ มีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถไปเที่ยวไปพักผ่อนได้ ในขณะที่เงินของคุณก็ยังทำงานอยู่ ถ้าแบบนั้นเขาเรียกว่าความมั่งคั่งค่ะ แน่นอนว่าการมีอาชีพมันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีเงิน การสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ว่าการที่เราจะมีอาชีพเพียงอย่างเดียวจะทำให้เราอยู่แค่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไปวันๆเท่านั้นเองค่ะ แต่หนทางที่จะไปสู่ความร่ำรวยคือการเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่าการที่เราจะมีกิจการเป็นของตนเอง เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อที่ 4 คนรวยรู้ว่าตนเองเก่งหรือว่าถนัดในด้านไหน เพราะฉะนั้นเมื่อเขารู้ว่าเขามีความสามารถมีทักษะ เขาก็จะนำสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ ที่จะมาทำให้เขาสามารถหาเงินจนกลายเป็นเขาจะฝึกฝนในเรื่องที่เขาสนใจจนเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ เพราะคนเราจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเก่งไปทุกอย่างนะคะ แต่คุณจะต้องเลือกที่จะเก่งด้านใดด้านหนึ่ง ด้านที่จะทำให้คุณสามารถนำมาทำเงินให้กับคุณได้ คุณถึงจะสามารถร่ำรวยได้ค่ะ อย่างคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกที่เราเคยได้ยินชื่อเขาหรือว่าที่เรารู้จักอย่างเช่นบิลเกต เห็นไหมคะ เขาเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเขารักและสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์ก บุคคลนี้เชี่ยวชาญในเรื่องของโซเชียล เขาก็เป็นผู้ก่อตั้ง Facebook ใช่ไหมคะ หรือโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ร่ำรวยที่สุดในสหรัฐอเมริกา คนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ รวมไปถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์ คนนี้เขาจะเก่งในเรื่องของตลาดหุ้น เขาก็จะเล่นหุ้น เขาชอบทำอะไร อยากทำอะไร เขาก็จะทำออกมาได้อย่างดีเสมอค่ะ ทุกคนเองก็มีความสามารถมีทักษะที่ตนเองเก่งอยู่แล้ว ลองพัฒนาสิ่งนั้น แล้วลองคิดดูนะคะว่าเราจะเอาทักษะนั้นมาทำเงินยังไงได้บ้าง ข้อที่ 5 ค่ะ คนรวยเห็นความสำคัญของต้นทุนทางความรู้ คนรวยส่วนใหญ่นะคะ จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เขาจะหาความรู้พร้อมกับปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา คนรวยจะทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วค่ะ ที่พร้อมจะเติมความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เขารู้ว่าเป้าหมายของเขาคืออะไร และเขาจะหาความรู้ในด้านใดที่จะนำมาให้เขาประสบความสำเร็จหรือไปถึงเป้าหมายนั้น เพราะฉะนั้นข้อดีของวิธีการที่เขาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา มันทำให้เขามีโอกาสได้ทบทวนได้เรียนรู้ ได้ทำตัวเองให้เป็นผู้ที่มีความสามารถหรือพัฒนาตนเองให้ก้าวทันโลกนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญวิธีคิดของคนรวย นอกจากที่จะคิดเกี่ยวกับตัวเงิน เขาก็ยังคิดในเรื่องของเวลาด้วยค่ะ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่เท่ากัน คุณใช้เวลานั้นให้มันเปล่าประโยชน์ไปวันๆหรือเปล่า หรือว่าคุณใช้เวลานั้นได้อย่างคุ้มค่าเพื่อที่จะมาตอบโจทย์เป้าหมายของคุณ ดังนั้นคนรวยเขาจึงเลือกที่จะทำงานเพื่อสร้างโอกาสมากกว่าที่จะสร้างตัวเงินนะคะ ก็หวังว่าทั้ง 5 ข้อนี้ที่ได้พูดถึง ก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กับตนเอง อาจจะทำได้ทุกข้อหรือบางข้อ แต่อย่างน้อยถ้าเราได้เริ่มทำมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ และสำหรับคนที่ชื่นชอบในแนวคิดการพัฒนาตนเอง ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังคลิปแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าครูเก๋ลงคลิปให้ทุกวัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่กดติดตามช่องครูเก๋สเตชั่น สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ